พรรคร่วมรัฐบาลท้ายที่สุดก็คือต้องทำเพื่อประชาชนนะ แล้วก็ต้องช่วยรัฐบาลในการทำงานเพราะเราคือรัฐบาลพรรคร่วมใช่ไหม
ค่ะ
ในการหาเสียงผมก็เห็นว่าดูเดือดกันมาแบบนี้แหละใครชนะจะแพ้ ก็ผมก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะแค่นั้นเอง นายกครับ
ท่านนายกคะสวัสดีค่ะ
วันนี้การทำงานก็ยังร่วมมือกันดีอยู่แล้วนะไม่มีปัญหาหรอก การเลือกตั้งคือการเลือกตั้งนะ ก็เป็นลักษณะนี้มาโดยตลอดนะถึงเวลาเลือกตั้งก็ดูเหมือนจะขัดแย้งเหมือนจะอะไรต่างๆแต่การทำงานทุกคนก็ทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่หรือ พรรคร่วมรัฐบาลท้ายที่สุดก็คือต้องทำเพื่อประชาชนนะ แล้วก็ต้องช่วยรัฐบาลในการทำงานเพราะเราคือรัฐบาลพรรคร่วมใช่ไหม
ค่ะ
ในการหาเสียงผมก็เห็นว่าดูเดือดกันมาแบบนี้แหละใครชนะจะแพ้ ก็ผมก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะแค่นั้นเองนะให้ความสำคัญ
ว่าจะจะแบบใช้คารมกันใช้แบบ
ก็แต่ก่อนแต่ก่อนมากกว่านี้ไหมล่ะดูดิ แต่ก่อนก็แรงกว่านี้ก็มีเนี่ย
คือท่านนายกมองว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไรใช่ไหมคะถือเป็นเรื่องของการหาเสียงธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ปัญหาอะไรกับผม หาเสียงเขาก็ตอบมาแล้วไหมล่ะ
ค่ะ
ผมก็เห็นผมก็พูดคุยสองสามวันที่ประชุมครมผมก็คุยกับทุกพรรคดีอยู่
ค่ะ
แล้วผมก็พูดเย้าแย่ไปขอให้กำลังใจทุกพรรคก็แล้วกัน
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไหมรัฐบาลมีหน้าที่ในการทำงานตรงนี้
ค่ะ
นะงานมันเยอะแยะไปหมดไม่เห็นหรือใช่ไหม
ค่ะ
จะมีเรื่องความขัดแย้งมามันก็มันก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นขัดแย้งไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา อยู่เฉยๆทำงานทำงานดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับ กับสองความเป็นพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ผลงานที่เราได้ทำงานเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะซึ่งได้นำมาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบ ผมว่าตรงนี้นะครับจะเป็นปัจจัยที่สำคัญนะฮะที่ทำให้พี่น้องทั้งสองจังหวัดนะครับ ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์นะ ผมคิดว่าไม่หรอกครับนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเกมการแข่งขันเกมกีฬานะครับซึ่งผู้ใหญ่ของทั้งสองพรรคเนี่ยก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าพอเลือกตั้งจบก็จบนะครับ เราก็แข่งขันกันในเกมนะ ก็ผู้ใหญ่ได้คุยกันแล้วครับว่าเราจะไม่มีอะไรเมื่อเลือกตั้งจบก็จบนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นผลผลงานร่วมของรัฐบาลนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะโชว์ผลงานยังไงนั่นก็คือผลงานของรัฐบาล ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคร่วมพรรคหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่การโจมตีกันนะเพียงแต่ว่านำเสนอในผลงานในแต่ละมุมมองของคนนะครับ เราก็ชี้แจงของเราไปว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เราได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยเราได้ทำอะไรไปให้พี่น้องประชาชนบ้างนะผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอกครับ